อ่ะเดี๋ยวถ้าตั้งใจดีจะให้มาเต้นอีก วันนี้มีเรื่องเยอะมากเลย ไปเลยนะ Look and say Look and say ทวนเรื่อง ที่เมื่อวาน วันไหนคะ Thursday ที่เราเรียนกันจำได้ไหมภาพนี้ ภาพนี้เขาบอกว่าอะไรเอ่ย I อะไร I can ride a bicycle I can ride a bicycle ฉันสามารถทำอะไรได้ ฉันสามารถขี่จากโอ้ยขี่จักรยานนี่ใครๆก็ทำไม ขี่ได้ทั้งนั้นสบายมากนะคะ แต่ว่าทำไมคะ คนนี้เขาขี่ทำไม โอ้เขาขี่ไปแล้วเขาก็ยังทำไมคะ ยังทานไอศครีมด้วยยังอ่านหนังสือด้วยใช่ไหมผลปรากฏว่าสรุป ทำไมคะ No you can't สรุปแล้วก็คือ no you can't ทำได้ไหม ทำไม่ได้ เขาบอกว่าลูกดูสิ ดูสิ ฉันทำไมคะ I can ride a bicycle and I eat an ice cream and read a book ทำหลายๆเยอะเลย สรุปแล้วก็ no you can't ทำได้ไหม ไม่ได้ ถ้าทำได้ yes you can ถ้าทำไม่ได้ตอบว่า no you can't อ้าวทำได้ตอบว่า yes you can ทำไม่ได้ no you can't หรือ cannot นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ เรื่องที่สองทวนนะ อันนี้ทวนคุณครูจะตัดมาเป็นบางตอน ลุงยามถามเด็กน้อยนี่ว่าอะไรนะคะลูกจำได้ไหม Hello แล้วถามอะไรต่อจำได้ไหม Where are you going เอาใหม่ค่ะ Hello Hello Where you going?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  คุณกำลังจะไป ไปที่ไหน เด็กตอบว่ายังไงเอ่ย I go โทษค่ะ I am going to school หรือ am going to school เอาว่าตามครูค่ะ am going to school เอาใหม่ am ต่อเลย am going to school Am ก็คือ I am นั่นเองแต่เราพูดสั้นๆ I'm going to school ใครไม่พูดอ้าปากพูดด้วย ใครไม่พูดนะเดี๋ยวจะเป็นชบาทองนะ อ๋อถ้าเวลาพูดออกมาแล้วจะมีอะไร อ๋อถ้าไม่พูดจะเป็นชบาทองแต่ถ้าพูดมากๆพูดมากหมายถึงว่าคุณครูบอกให้พูดแล้วพูดเนี่ยจะเป็นพิกุลทอง โอ้อยากเป็นชบาทองหรือจะเป็นพิกุลทอง ถ้าพิกุลทองคุณครูบอกให้พูดก็ต้องทำไมคะพูดแต่ถ้าคุณครูไม่บอกให้พูดพูดไหมไม่ต้องพูดอ่ะแล้วตอนนี้คุณครูบอกให้พูดหรือเปล่าเอ่ยอ้าวพูดว่าตามครูค่ะ I'm going to school ถ้าคุณครูมองแล้วใครไม่พูดคุณครูจะเรียกมาพูดคนเอกพูดคนเดียวแล้วก็ให้พี่จับกล้องหนุ่มคนเดียว ให้เพื่อนไปทางดูเลยว่าคนเนี้ยไม่พูดต้องพูดคนเดียวดีไหมดี สมพงษ์บอกว่าดีเอาล่ะตอนนี้เดี๋ยวคุณครูจะดูเลยถ้าใครไม่พูดตามคุณครูคุณครูจะให้พี่ช่างกล้องจับเลยแล้วก็พูดคนเดียว ไม่ให้คนอื่นช่วยนะ ดีไหมพี่แต่ ดีนะตอนนี้ตามคุณครูค่ะ I'm going to school Again please. ธนรัตน์เก็บของก่อนยังไม่ต้องเขียนอะไรเลยวันนี้ยังไม่ต้องเขียนอะไรเลยลูกพูดอย่างเดียวยังไม่เขียนค่ะ ต่อไป พอลุงยามไปเจออีก ไปเจอคนหนุ่มคนหนึ่งลุงยามก็ถามว่าไงอีก Hello แล้วอะไร Where are you going ลุงยามก็ถามอีกพร้อมกันค่ะ Hello where you going คนหนุ่มนี่ก็ตอบว่า I'm going to the hospital. I'm going to the hospital ว่าตามครูค่ะ hospital I'm going to the hospital. I'm going to the hospital Hospital ก็คือโรงพยาบาลนั่นเองต่อไปลุงยามเจอ คุณลุงลุงยามถามคุณลุงว่าไงคะ Hello where are again please Hello Hello where you going คุณเห็นไหมคะเขาถามเหมือนเดิมเลย Hello where you going คุณลุงตอบว่า I'm going to the hospital ฉันก็จะไป โรงพยาบาล สรุปแล้ว ลุงยามคิดถูกคิดผิด แท้ๆ คุณลุงนี่เป็นอะไรคะ เป็นคุณหมอนะคะ คุณลุงก็ถามคนหนุ่มว่า How are you? How are you? How are you? เป็นยังไงบ้างล่ะ ไม่สบายเหรอ อะไรเงี้ย มีอาการยังไงล่ะ คุณหมอก็ถามอ๋อจบ อันนี้ทวนนะ ต่อไป มาถึงอะไรคะ เบตตี้จำเบตตี้ได้ไหม เบตตี้ก็ทำไมคะ ตื่นสาย วันนี้เบตตี้ตื่นสาย What time is it? เวลาเท่าไหร่แล้ว It's 9 o'clock 9 นาฬิกาแล้วเบตตี้ก็บอกว่ายังไงเอ่ยจำได้ไหมเบตตี้บอกว่า Oh dear, it's 9 o'clock เอาว่าตามคุณค่ะ Oh dear, it's 9 o'clock. It's 9 o'clock ตื่นเต้นมากเลย Oh dear, it's 9 o'clock 9 โมงแล้วทำยังไงดีเนี่ย เพตตี้ทำไมคะ ตกใจหมดเลยคุณแม่ถามอีกว่าเพตตี้ where you going? จะไปไหนนะเพตตี้เพตตี้หนูจะไปไหนคะเพตตี้ก็รีบไม่สนใจคุณแม่เลยเพตตี้บอกคุณแม่ว่าไงนะ บอกว่าไงเอ่ย I'm เพตตี้ก็บอก I'm going to school เอาใหม่ค่ะ ทุกคนเป็น คุณแม่เอาใหม่คุณแม่จะถามแล้วเดี๋ยวตอบคุณแม่ สมมติว่าคุณครูเป็นคุณแม่ แล้วพวกหนูเป็นเบตตี้หมดเลยคุณแม่ถามว่าเบตตี้ where you going? อ๋อเบตตี้บอกว่า I'm going to school แล้วก็ไม่สนใจคุณแม่เลย รีบร้อนมากเลย นะคะ เห็นไหมแล้วก็บอกว่า I'm late ฉันสายนะแม่ ไปเจอใครอีก เพื่อนอาจจะอยู่ชั้นเดียวกันก็ได้เนาะตัวใกล้ๆกัน เพื่อนก็ถามอีกว่า Hey เพื่อนก็ทักทาย Hey ก็คือ hello นั่นแหละ แต่ว่าถ้าทักทายเพื่อนด้วยกันก็ Hey Hey เบตตี้ ถามว่า เอาเป็นเพื่อนเบตตี้ถามเบตตี้สิ ถามว่า ถ้าถามว่าไงล่ะ Where are you going? เออเบตตี้จะไปไหนล่ะ Where are you going? เอาใหม่เอาเพื่อนเบตตี้ถามเบตตี้หน่อย เอาใหม่ก่อน Hey ใหม่ Hey Hey เบตตี้ Where are you going? อ๋อเบตตี้จะไปไหนเนี่ยเบตตี้ก็ทำไมอีกแล้ว ไม่สนใจเพื่อนวิ่ง วิ่งผมกระเจิงเลย แล้วก็พูดไปวิ่งไป I'm going อ้าวเบตตี้วิ่งใหญ่เลยรีบจะไปเบตตี้ตอบว่าไงพร้อมกัน Again, please. Oh, I'm going to school. ฉันก็ไปโรงเรียนนะสิถามได้ ต่อไป ยังไม่พอมาถึงลุงยามเจอลุงยามที่หน้าประตู ลุงยามก็ทักเบ็ตตี้ว่า ทักว่าไงเอ่ย Hello where เยี่ยมมากวายุ ทักทายว่า Hello where are you going Betty Betty คุณกำลังจะไปที่ไหนล่ะ เบ็ตตี้ก็ทำไมคะ อ้าวคุณครูเป็นลุงยามบ้าง คุณครูจะถามเบ็ตตี้ว่าเบ็ตตี้ where you going เบ็ตตี้ตอบว่า เบ็ตตี้ตอบว่า โอ้โหเบ็ตตี้ตอบช้าไม่ทันใจลุงยามเลยเนี่ย เอาใหม่ลุงยามถามว่าเบ็ตตี้ where you going? โอ้โห เยี่ยมจริงๆเลย I'm going to school ตอบลุงยาม ลุงยามก็ บอกโชว์ป้ายให้ดู Sunday Sunday ลุงยามบอกว่า there is no school today ไม่มีการเรียนหรอกวันนี้โรงเรียนเขาไม่เรียนกันหรอก It's Sunday It's Sunday วันนี้วัน อาทิตย์ บางโรงเรียนเขาเรียนวันเสาร์นะลูก แต่วันอาทิตย์ส่วนมากทำไมคะเขาจะไม่ค่อยเรียนนะคะ ยิ่งชาวต่างชาติเนี่ยวันอาทิตย์เขาจะไปอะไรคะลูกเขาจะไปเข้าโบสถ์ เขาจะไปโบสถ์นะคะเขาก็จะเป็นวันหยุดนะคะ แสดงว่าเบ็ตตี้ทำไม เศร้าไปเลย ก็ทำไมคะ The end จบค่ะปรบมือให้กับใครดีตบมือให้กับตัวเองดีกว่า เพราะว่าวันนี้ตบมือให้กับตัวเองที่พูดประโยคได้อย่างน้อยวันนี้สองประโยคคือคำว่า where are you going กับ am เยี่ยมมาก am where you going กับ am going to school เยี่ยมมากแล้วค่ะ วันนี้มีเรื่องมาฝากหนึ่งเรื่อง เรื่องนี้ค่ะ ใครเคยเห็นซินเดอเรลล่า ซินเดอเรลล่า เคยเห็นไหม เคยฟังไหมวันนี้จะมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง ไม่เล่าหรอกให้พวกเราช่วยคุณครู